มาย่างมาหยังบ่าวเฒ่า
อยากมานำแม่หมูท่านผู้ชม
โอ้กำลังสิย่างไปค่ะ
อ่า
พอดีบ่าวเฒ่าผลย่างออกมา
เออเห็นเห็ดยังแม่หมูคือมุมมัมมุมมัมอยู่
<laughs> เอา
หิวเข่าวอ่ะ
เอาถ้วยมาม่าไปเสี่ยง
เออกินเข่าวเอาเดี๋ยวเมื่อเอิญแม่หมูท่านผู้ชมสายแล้วนะครับ
จ้ะ
ออกเดินทางที่เก่าอ่า
พอดีนะคะ จะพาไปหาบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าเพิ่นเพิ่นย่างออกมา
อืม
จะพาไปถาม จุดธูปแล้วบ่
จุดแล้ว
จุดแล้วบ่
จังหวะไรยางมัดยางมานั่มนี่แหละเอ้าแม่หมูมาไปน้อยสนอกท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
เออเหลียวมาเห็นแต่ไอ้สดอยู่ม่ามม่ามอยู่เออ
แล้วพอดีแล้วพอดีจ้ะ
แล้วพอดีหิวเข่าวถึงแม่หมูเออ
บ่จะลองสดมันก็ซื้อบ่ได้
แต่ว่ายัง บ่าวเฒ่ายังมื้อเช้านี่บ่ค่อยได้
บ่ได้กินโดนแล้ว
บ่าวเฒ่าบ่ค่อยได้กินข้าวดอกท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับผม จุดจุดแล้วมันขึ้นนี่
จุดแล้วแมันบ่
จุดแล้วอ่า
เอาคุณผู้ชม
เพราะว่าเอฟซี เพิ่นก็ถามมาอยู่
ค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันปลาบ่าวเฒ่าเพิ่นจุดได้ตัวใด เพื่อเป็นจังบุญเนาะค่ะ ได้โชคได้หมานอู้
แดดคักแดดแน่เนาะ
ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง
แดดคักแดดแน่ยายอ้วนโทรมาเมื่อเช้านี่
ค่ะ เพิ่นว่าจั่งใด
จะมาแล้วท่าน
เพิ่นจะมาเมื่อใดบัดนี้
มามื้อนี้ละ
มามื้อนี้
เออ
เอาก็จะบ่ได้ไปหาเพิ่นบ่
ว่าเพิ่นเดี๋ยวลูกเขยมาส่ง
โอ้บ่ได้ไปเจริญศีลแล้ว
ว่าไป
ท่านผู้ชม เอา
แดดแดด
เข้าไปในบ้านน้ำกัน ไปเบิ่งบ่าวเฒ่าเพิ่นจุดใดตัวใดนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
จะว่ายางไปเอินแม่หมูสนอกมากไปสนอกท่านผู้ชมนะครับ
มาแล้วก็เลยพากันนั่งสดมาม่ากับตาวินอยู่
อ่า
ค่ะอู้ห่อนค่ะผู้ชม ร้อนมาก
จุดแล้วจุดถูกเห็นชัดเลย
ได้มากบ่
อืม
เอาแปดสามหนึ่งว่ะ
เลขสามคือเลขสองเนาะเห็นบอกคนขีดมากคือเลขสองเนาะอ่าแปดสามหนึ่งหนึ่งสามแปดแต่ว่าเพิ่นเห็นชัดท่านผู้ชมหมวดในงาม
เนาะ เอ้าหัวคือหัวเลขสองเนาะ
เออคือหัวเลขสองแต่ว่าเลขสามท่านผู้ชมเลขสามนะแต่ว่าเพิ่นเห็นเป็นเลขสามแล้วผู้ใดมักเลขสองกะสองแปดสองหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าบ่ถอว่าเลขสามหนึ่งสามแปดแปดสามหนึ่งแต่ว่าเพิ่นให้ไล่จากล่างไปบนอืม
อืม ค่ะ หนึ่งสามแปดหรือแปดสามหนึ่งโอ้เนาะโอ้หอนอีหลี
อืม กินมาม่ากินน้ำหรอวะแม่หมู
พอละกิน
เอาเรานั่ง
เห็นบ่าวเฒ่ามากับฟาวเลย
เอาเป็นกินกันใส่
แล้วจังกิน
นะ
ค่ะ
อ่อนปุ๊บว่าจะเปิดพัดลมเอาบ่เปิดละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอุ้ยแดดตะเศร้า
อย่าหย่อยให้ยัง
เลยย่างไปเออเอิญแม่หมูเออท่านผู้ชมย่างไปเอิญแม่หมูเพราะว่าว่าแม่หมูมาหรือยังอืม จุดธูปแล้วฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
เลขธูปก็งามถูกใจอยู่ดิพี่น้อง
อืม
ถูกใจอยู่
ค่ะ
แปดสามหนึ่งหนึ่งสามแปดไล่จากล่างไปบนนะครับเมื่อวานเป็นวันพระนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็ขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัย
ค่ะ
ทุกวันพระนะครับผมอ่าแม่ค้าดอกไม้เพราะว่าสร้างเพิ่นไว้ทุกวันพระท่านผู้ชมเอ่อจะเน้นเพิ่นว่าถ้าดอกไม้เนี่ยขอเป็นดอกบัวนะครับช่วงนี้ดอกบัวก็หายากท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม
มันเป็นหน้าแล้งเนาะ
เป็นอะไร
ค่ะ บัวก็เริ่มบ่มี มีแหน่บ่มีแหน่
ก็ขอพรขอโชคคือเก่า
ค่ะ เป็นจั่งใดเมื่อคืนวันพระ
ฝันดีอยู่ขึ้นท่านผู้ชมฝันดีอยู่นะครับผมถ้าวันพระถ้าเมื่อใดขอเพิ่นนี่จะจะเป็นคือตั้งใจตั้งจิตตัวพี่น้องนะฝันดีอยู่ฝันบ่หลายดอกนะฝันเมื่อคืนนี่ฝันดึกๆนะผมฝันว่าได้ขับรถไปส่งปู่ธุดงค์พระธุดงค์นะครับในความฝันฝันว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ขับรถไปไกลในความฝันอ่าขับรถบ่าวเฒ่านี่แหละนะครับทะเบียนห้าห้าห้าศูนย์นี่แหละรถคันนี้แหละ
ค่ะ
คืองวดนั้นงวดนั้นฝันว่ารถหาย
ค่ะ
แล้วแล้วก็ไปคือมีหยังโดดขึ้นรถอ่างวดนั้นออกห้าศูนย์เขาตั้งแต่ห้าศูนย์พุ่นละ
อันนั้น งวดห้าศูนย์นั่นของแท้นะคะบ่ได้ฝัน มี
ที่แรกฝันอยู่
ค่ะที่แรกฝันอยู่แม่นบ่
ฝันตองวดฝันว่ารถหาย
ค่ะ บัดนี้ก็มีแนวอันโดดขึ้นรถบ่าวเฒ่า
ครับ
ย้ำคักงวดนั้นเนาะค่ะ
อืม งวดนั้นฝันที่แรกแบบฝันว่ารถหายก่อน
ค่ะ
เอ่อบาดนี้ไอ้ที่บ่ได้ฝันคือว่าขับรถไปมีมีมีหยังโดดขึ้นท้ายรถท่านผู้ชมเพิ่นมาย้ำให้
ค่ะ
อ่าเอาฝันเมื่อคืนฝันว่าได้ขับรถไปส่งพระธุดงค์ท่านผู้ชมขับไปไกลเพิ่นว่าเพิ่นว่าขับไปเพิ่นจะบอกฮอดแล้วเพิ่นจะบอกท่านผู้ชมขับไปไกลในความฝันจนว่าใกล้ฮอดเพิ่นซี้ไปซี้ไปนั่นเพิ่นว่าเห็นบ่ต้นไม้ใหญ่ต้นโพธิ์จอดตรงนั้นเด้อเป็นต้นโพธิ์ใหญ่ท่านผู้ชมต้นโพธิ์อยู่หน้าวัดนะขับไปก็ไปจอดจอดก่อนเพิ่นจะลงเพิ่นเลยว่าจำไว้เด้อเลขที่วัดเพิ่นว่าจำไว้เด้อนี่เลขที่วัดนี่ศูนย์เก้าสาม
จ้ะ อืม ค่ะ ศูนย์เก้าสาม
อ่าเพิ่นว่านี่เลขที่วัดนี่เลขเลขที่วัดที่ไปส่งเพิ่นว่า
โอ้ ค่ะ
อ่าจำไว้เด้อเลขที่วัดศูนย์เก้าสามเพิ่นว่าอ่า
อืม
เลขที่วัด
เลขที่วัด
อ่าเพิ่นก็ลงท่านผู้ชมในความฝันกับฝันซ้ำนี้
อืม
จะว่าเอ้ามันเพิ่นจะมาให้โชคอีกบ่สนดอกหรือจังใดนี่แหละฝันซ้ำนี้ท่านผู้ชมนะครับและกระเบ้าเถาที่ลงให้ เอฟ ซี เนาะที่ฝันตั้งแต่วันพระก่อนฝันว่าเฮียนเจบ้านเจเป็นคือมีงานบุญไงอันนี้เล่าให้ผู้เพิ่นมาฟังทีหลังได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้ที่ฝันที่ลงให้ตองวดนะที่ลงให้ก่อนเออฝันว่าเฮียนเจลอตเตอรี่เป็นคือมีงานบุญนะครับผมเออ แล้วก็ไปพ้อพระธุดงค์ที่มาในงานบุญนั่นแหละเพิ่นว่ามาในงานมันเจลอตเตอรี่และพระธุดงค์เจลอตเตอรี่อ่าถือแผงลอตเตอรี่มาเพิ่นได้หยิบลอตเตอรี่ให้
ค่ะ
นะอ่าจำจำได้เลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่นะห้าศูนย์เก้าที่ลงให้ เอฟ ซี นะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเอานี่โชคเอาโชคให้เพิ่นว่าเจ้าจะได้โชคเด้อเพิ่นว่าเอาเอาโชคให้เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้ไอ้ที่ฝันที่แรกได้อพี่น้องเด้อเล่าให้
อืม ค่ะ
เอฟ ซี ผู้เพิ่นมาฟังที่หลังได้ฟัง
ผู้ทะผู้ว่าละท่านเบิ่งนะคะ
อ่า อ่าผู้ท่านในเบิ่งที่บ่าวเฒ่าลงให้ที่แรกนะผมบ้านเลขที่เจลอตเตอรี่หนึ่งหกเจ็ดนั่นแหละที่ลงให้
ค่ะ อืมค่ะ
อ่าแล้วแล้วปู่ธุดงค์อ่ะในความฝันนะพระธุดงค์อ่ะเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้เป็นปู่เฒ่าเด้ผู้เฒ่า
ค่ะ
เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้จำได้เลขท้ายสามตัวห้าศูนย์เก้า
อืม
นี่แหละเอา
เอาค่ะเบิ่งนำกัน
อ่านี่มาเบิ่งน้ำกันนี่บ่าวเฒ่ามีเพิ่มให้คือศูนย์เก้าสามเพิ่นย้ำคักอืมเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อเพิ่นว่า
ศูนย์เก้าสาม ค่ะเอ้า
อ่า
ศูนย์เก้าเนาะก็
ศูนย์เก้าก็ตรงนี้
ก็ตรงกับตัวที่เน้นตอนนั้นเนาะ
ครับ
เอาบ่าวเฒ่าคือบ่เขียนศูนย์สามให้เพิ่นนำ
บ่เพิ่นเพิ่นเน้นศูนย์เก้าสามเอาแต่เก้าสามนี่แหละ
อ
ผู้ใดืมักศูนย์สามตัดเอา
ม ตัดเอาท่านผู้ชม
อืม
เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอเนาะค่ะ เลขธูปเนาะค่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นจุดเมื่อคืนวันพระนี่นะคะ แต่ว่าหัวเลขสามนี่คล้ายๆเลขสองเนาะ
แม่น
ค่ะเห็น
ผู้ใดมักตัวนี้
หรือจะเป็น
สองหนึ่งสองแปดก็ได้
แม่นค่ะ
อืม
เอาเพื่อมักเนาะค่ะสามตัวหนึ่งสามแปดหรือว่าสามแปดสามหนึ่งนะคะบ่าวเฒ่าเพิ่นก็ตัดให้มีสามหนึ่งหนึ่งแปดสามแปดเนาะค่ะ
อืม เน้นหนึ่งสามแปด
เน้นหนึ่งสามแปดเลยนะคะ
หรือผู้ใดมักผู้ใดเห็นเป็นเลขสองกับหนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
เออจะเขียนไปหลายมันก็คือหลายบัดเนี่ยเออ
บ่าวเฒ่าเพิ่นว่าคันจะเขียนไปหลายก็คือจังจะหลายโตโพดนะคะ
อืม
แต่ว่าคัน เอฟ ซี มักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ถ้าเห็นเป็นเลขสองก็เลขสามเป็นเลขสองก็คือใส่แปดสองหนึ่งหรือว่าหนึ่งสองแปดนะคะ
อืม
อันนี้เป็นเลขแนวทางความฝันนะคะ
เลขเลขฝันอันนี้เลขธูป
ค่ะ
เลขฝันในบ้าวเทาเน้นตัวนี้ครับผมเน้นคักๆคือหาศูนย์เก้าศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เออเน้นคักๆคือศูนย์เก้าลอตเตอรี่ก็ได้ไว้หลายแล้ว
อืมค่ะ
อืม ศูนย์เก้าเน้นชุดนี้แหละศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าเก้าแล้วก็เก้าสามเต้าเน้นคักๆคือศูนย์เก้า
เน้นคักๆคือศูนย์เก้า
หนึ่งหกเจ็ดนี่บ้านเลขที่เจลอตเตอรี่
ค่ะ
หน้าบ้าวเทาก็ตัดให้หกเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดอ่า
ค่ะ
นะครับเน้นคักๆคือหาศูนย์เก้า
โอ้เนาะ
อ่าอันนี้ก็ร่องได้ท่านผู้ชมเด้อหนึ่งหกเจ็ดกับศูนย์เก้าสามมีร่องไว้
ค่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นจะมักจัดอยู่ในชุดของเพิ่นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
นะครับ หาหาศูนย์นี่ก็ตรงกับทะเบียนรถอ่าพี่น้องนะครับ
ทะเบียนรถเนาะ อืม เอา
เอาถือว่าฝันดีอยู่ท่านผู้ชม
เพื่อมัก ค่ะ
นะครับ
ฝันพ่อพระพ่อหยังก็ดีอยู่เด้
อ่า อ่าฝันแม่นกะงวดแม่นงวดบอนะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ มีงวดเข้างวดหลุดนะคะ
อ่า ถ้าหามักก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องได้เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมบ่มักก็เบิ่งซื่อๆคือบ่าวเฒ่าว่าท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับบ่าวเฒ่าก็บ่ฮู้ดอกว่าจะออกตัวใด
ค่ะ
ฝันจังใดก็มาเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะมาเล่าสู่ฟัง
มาเว้าสู่กันฟังเพื่อมักเนาะ
อ่า
ค่ะ
บ่มักก็บ่เป็นหยังฟังเบิ่งซื่อๆนี่แหละอ่าแต่ว่าถ้ามักก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าถ้าถามบ่าวเฒ่างวดนี้บ่าวเฒ่ามักคือมักศูนย์เก้ามักหาศูนย์เก้าที่ว่าที่ฝันต่องวดนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเลขที่เจนี่ก็หนึ่งหกเจ็ดนี่ก็มักอยู่ดิ
มักอยู่แม่นบ่
อืมแต่ว่าพันพันมัก มักหลายคือศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้านี่เพราะว่าเห็นชัดเพิ่นว่าเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้ในความฝัน
ค่ะ
เพิ่นหยิบให้เอาเอาโชคให้เพิ่นว่าจะได้โชคเด้อตัวนี้เพิ่นว่า ก็เลยมักศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้า
ก็เลยมักตัวนี้
เออก็เลยตรงกับเลขประจำกับของความพี่น้องห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ห้า
เอาครับ
นะครับอืม
เอา ฟังคักๆนะคะผู้ชมบ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้บอกแล้วเนาะค่ะเพื่อ เอฟ ซี อยากรู้ว่าบ่าวเฒ่าเน้นตัวใดหนักตัวใดนะคะผู้ชมค่ะ เพื่อได้ไปเป็นแนวทางเนาะ
ลอต ลอตเตอรี่กับเหมาแผงเจเพิ่นกับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่แหละเพราะว่ามันตรงกับนครพนมนำ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นครพนมเพิ่นก็เน้นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
จ้ะ
นะครับลอตเตอรี่ก็คือ เก่าพอได้รุ่นพี่น้องแผงลอตเตอรี่เพิ่นก็มีอย่างละห้าใบก็ได้อยู่แผงเพิ่นนั่นแหละนะศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ค่ะ เอาค่ะ
อืม
ให้ได้โชคได้หมานนำบ่าวเฒ่าเนาะ
อ่าห้ามักพี่น้องห้ามัก
ค่ะ
ศูนย์เก้าสาม อืม เก้าสามกับมักเก้าสามนี่แหละ
<laughs> ค่ะ
ศูนย์สามผู้ใดมักก็ตัดเอา อ่า
เอาขอบคุณค่ะเนาะบ่าวเฒ่าให้ได้โชคได้หมานนำกัน
เอา ครับผมให้โชคให้มานะพี่น้องเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมเอาสวัสดีครับ